อ้าวเชีย ว้าว
เพิ่งเพิ่งเพิ่งสร้างเสร็จเลยเนี่ย ต่อหน้าบ้านเขา
อืมยังไม่มีใครมาอยู่หรอกบ้านนี้มีหลังนั้นอยู่แล้ว อ่ะไปดูกันหน่อยอ่ะสักหน่อยไม่นาน นะฮะตอนนี้เรามาชมโครงการบ้านสุภาลัยนะฮะ สำหรับ <laughs> บ้านแฝดบ้านแฝด
มีรถ
ทางนี้ทางนี้
มันไม่หรอ
อันนี้ถือดิเดี๋ยวพี่เอาแว่น ดูรูปถือนิ่งๆ
นี่นี่นี่ทางนี้นี่
หัวเราะทั้งนั้นแหละเขาก็เยาะเย้ยทั้งนั้นแต่ว่ามันเงินในกระเป๋าเฮีย มันไม่ใช่กระเป๋าคนอื่น เฮียจะบอกให้ เลยเลยไม่
โชคดี
แต่เราไม่ได้พูด
ได้ฝั่งนี้มันไม่ลง
เราเราไปไปร่างสคริปต์มาแล้วกันว่าเราจะ
มันได้บ้านหลังใหญ่แต่พื้นที่มันเต็มเลย
ไม่เป็นไร
ได้พื้นที่เต็ม
ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ต้องการพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเออเต็มเลยเนี่ย
เออจะไปเอาหลังแรก เออหลังแรกใช่
เอาไปเอาหลังข้างหน้าคุณหลังข้างหน้า
สิบสามล้าน
ดีนะไผ่
มันอยู่สามล้านหลังหน้าพอดีเจ้าของ
ไม่ใช่สามล้าน
ใหญ่นะ
เริ่มเลยนะ เออ วันนี้เรามาดูบ้านนะคะอันนี้ห้องนอนน้อย เฮ้ยเลิศว่ะ
หนึ่ง
ห้องน้ำก็เลิศ
สอง
ห้องครัวใช่ไหม ห้องห้องครัวเราก็ซื้อสำเร็จมาใส่เลย
มันเป็นยังไง ดีไหม ชอบไหมคะ
ไหนเร็วสิ
ชอบอ่าบอกพ่อมาซื้อหลังข้างๆ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวทีละอย่าง
เดียวกันเลย
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนอีกสัก อีกสักสิบปีนะเธอ คนซื้อ เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็
ของดีนะใส่ได้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเช็ดเหมือนเดิม
เดี๋ยวตรงนี้เอาอยู่
มันต้องทำอีกหลายอย่าง โอ้โหห้องนี้กว้างเลยฮะ
ดูห้อง master นะห้องน้ำ master อย่างที่
โอเค master bedroom มาโอ้โห
ดูสุขาก่อนนะสุขาญี่ปุ่นนะ
โอเค
ไฮเทค
ส้วมแบบยานอวกาศ
แต่ว่ามันก็มีส่วนลดอะไรประมาณเจ็ดล้านบาท
แล้วซื้อเอาเข้าแบงค์
เข้าแบงค์สี่ใครจะมีเงินสด
เฮ้ยรอดว่ะห้องนี้นะ อ๋อมันมันสร้างบ้าน
ปี
ด้วยแต่บ้านหลังใหญ่
ห้องใหญ่
อันนี้ห้อง master เนี่ยห้อง
เลยอ่ะ
ห้อง master
อ่า
กุมหัวด้วย
แหมกิวจะอยู่ห้องไหน แหมกิวจะอยู่ห้องไหนนะ เอ้านะ
สวยมากเลย
กิวห้องนี้แล้วนะ
ไม่ผมผมยังไม่มั่นใจมีสอง
อ่า กิวห้องหน้าดีกว่ากิว
แค่ แปดล้านใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวน่าติดโฆษณาหน่อยแค่แปดล้านเองค่ะไม่แพงน่าอยู่ใจกลางเมืองนะคะแต่ถ้าสนถ้าสนใจก็คงไม่มีแล้วค่ะ
อื ม เออ หมดแล้ว
หมดแล้ว
ขายหมดเลย
เพราะว่าหลังนี้ก็ได้มาแบบ
แบบรู้แบบโชคช่วย
ฟุกแล้วก็เฮง ทั้งถูกทั้งดี
โอ้
อ่า
มีห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวนะเนี่ย
ห้องนี้เป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์สุดยอด เออ
ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวสองห้อง อ๋อออกมานี้ลานแบบว่า ปาร์ตี้หน้าบ้าน โอเค
บอกให้ป๊าป๊าซื้ออีกห้องนึง
เดี๋ยวป้ารอก่อนเดี๋ยวป้าลงทุน <laughs> รอเดี๋ยวรอป๊าป๊า ออกดอกออกผลก่อนนะ เร็วๆนี้